รถเขาเทียบชานชาลาที่1ครับรถธรรมดาขบวนที่254นะครับต้นทางหลังสวนต้นปลายทางสถานีธนบุรีนะครับรถสถานีโดยจากก็ได้กดเตรียมสิ่งของทำร้องท่านรอรับผู้โดยสารที่ชานชาลาที่1นะครับ
ตอนนี้ขบวน 254 นะครับกำลังจะเข้าจอดที่สถานีบ้านโป่ง ผ่านที่กั้นทางด้านใต้ของสถานีรถไฟบ้านโป่งแล้วนะครับ กำลังจะเข้าจอด ที่ชานชาลาที่ 1 ของสถานี รถไฟบ้านโป่งนะครับ วันนี้ทำขบวนโดย GEA นะครับ 4558 นะครับ
เป็นที่บ้านโป่งสถานีบ้านโป่งรถสถานีก่อนลงใจขึ้นลงที่บ้านโป่งตรวจสอบสิ่งของสภาพท่านนำติดตัวมาขึ้นลงให้เป็นเรียบร้อยนะครับรถจอดเทียบชานชาลาที่1ครับรถธรรมดาครับวันที่254นะครับต้นทางหลังสวนต้นปลายทางสถานีธนบุรีครับ รถที่254นะครับออกจากที่บ้านโป่งไปแล้วจะอยู่รับส่งไม่สถานี ชุมทางหนองปลาดุกคลองบางตาลโพงพระเดือ ไปรถราชวังสนามจันทร์สถานีนครปฐมไปทางนี้ลำต่อไปครับ